หาระบายอารมณ์ดีกว่าไปแฟรงค์ไปหาเรื่องมาดิ ฮกซุนติดเลือดฮกซุนไม่อยู่แล้วฮกซุน BBC ไม่อยู่แล้ว ฝากให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับฝากให้กำลังใจน้องๆด้วย เวลาน้องมันขึ้น stream แสดงว่าน้องมันโอเคละนะครับ ฝากให้กำลังใจน้องๆกันทุกคนด้วยนะ ดูในเมืองดีกว่าเป็นไงบ้างวันนี้ ไม่ได้เข้าเมืองนาน ใช่เมมมันไอเมมมันเมมสุดเลยอันเนี้ยลั่นให้แบบแบกครับแต่มันแบกไม่ไหวจริงไหม แบกไม่ไหว มันแบกไม่ไหว แบกยากจริง น้องๆเป็นไงบ้างก็งอมแหละเอาพูดตรงๆก็มีงอมแหละมีงอมแหละมีแบบ fail แหละ น้องๆอ่ะมีงอมมีเสียใจเนาะมันไม่มีใครแบบว่าดีใจหรอกแพ้อะ มันไม่อยากแพ้กันหรอก ผมก็ไม่อยากแพ้ แต่ถ้ามันมานั่งคิดแล้วก็เนี่ยนอนไปนอนแล้วก็งอมแหละสักพักนึงอาจจะดีขึ้นแหละแพ้อะ มาเข้าเมืองนี้ก่อนไปดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง เขาแฟมอยู่ก่อน ใช่เวทน่าจะงอมอยู่เพราะน้องๆก็ทุกคนก็ตั้งใจซ้อมอ่ะทุกคนอ่ะ พลาดที่อะไรเอางี้ พลาดที่อะไรผมบอกคำเดียวนะแล้วก็จบไม่ต้องถามนะผมบอกคำเดียว โอเคปะจบนะ พลาดที่ผม แค่นั้นเลย แล้วก็ไม่ต้องไปถาม พลาดที่ผม จบ ไม่ต้องไปถามว่าพลาดที่ใคร ที่กูถ้าจะไปโทษผิดที่ใครผิดที่กู โอเคจบ ก็ต้องรอดูครับว่าเวทอะอยากแข่งต่อไหมจริงๆรายการแข่งเนี่ยผมมาขอให้เวทมาเล่นเองแหละผมให้น้องมาเล่นแหละ
ซัมปูขอบคุณสำหรับ Subscription
เออลืมเปิดเสียง ว่าไง
ไหม
เออ
ว่าไง
สู้ๆครับลุง
เออชิวๆมีเรื่องอะไรปะ
ผม งอม
เฮ้ยอย่างงอม
มีเรื่องอะไรไหมตอนนี้ไม่มีพี่
โอเค
2-3 วันนี้ไม่มีอะไรมีนิดหน่อยแต่ก็แบบเคลียร์เรื่องเข้าไป
มีพี่เฉย มีประเด็นผมครับลุงที่เขาบอกว่ารอลุงมาตัดสินใจ
อันไหนอ๋อเออว่ะอันนี้ใช่อีกอันหนึ่ง
อะไร อะไร
อันนี้ของนายก
ของนายกครับลุง
ที่ลุงน่าจะเห็นแล้วลุงเอาตีน
ที่เขาเอาเท้าเขี่ย
เขี่ยตัวละคร
มาเรียกกันมามี
คลิป
อะไรนะ
อะไร
เนี่ยคือผมมี story ที่เขาเอาเท้าเขี่ยจอ
ที่มันเอาตีนจิ้มจิ้มอ่ะ
ไอเนี่ยครับ
อันนั้นมึงเหรอ
คือไม่ใช่เขาฝั่งเขาครับเขาเล่น story กับผมแต่เขาใช้
อ่าฮะ
ค่ะ
เท้าเขี่ยเขาลง story ในค่ายฟ้าใช่ไหมครับลุง
ทำไมไม่มีหลักฐาน
แล้วเขาเอาเท้าเขี่ย
อืม
ตัวละครของแก๊งผมอะน้องอะในจออะเพื่อเอาเท้าแบบเหยียบอะนั่นแหละ
อืม
คือช็อตนั้นอะ
กู กูมองว่าเฉยๆอ่ะ ถ้าในมุมของกูนะในมุมของกูนะ มันมองว่าเฉยๆแต่ถามว่าควรไหมมันก็ไม่ควรอ่ะ แต่เอาจริงๆกูมองว่ามัน
ไม่มีหลักฐาน
พูดยากว่ะ
คุยกันก่อนแล้วกัน
ได้มีตัดสินบ้างไง รอกู
รอลุงครับลุงเห็นคลิปหรือยังครับลุงเห็นคลิปยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
นั่นแหละ
เขาบอกว่าเรื่อง
แล้วเห็นแล้ว
เพราะว่า
โพสต์
คือคลิปอันนั้นน่ะมันเป็นคลิปที่เขาแย้งมาจากในเมืองเพราะว่าน้องผมมาแจ้งว่าช็อตนั้นน่ะเขาตัวแปลกน้องผมแจ้งไปใช่ไหมแล้วเขาก็มีคลิปแย้งมาก็คือคลิปที่เขาลงนั่นแหละ
ทวิตแซะเมื่อวานใช่ไหมแบบดูไม่แบบตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาดูไม่โอเคเลย
แล้วเหมือนว่าเขาเอาไปลงต่อว่าแบบเออ
หัวฟ้าหัวฟ้าผู้หญิงอะ
แบบผมไปร้องแล้วก็เอาเท้าเขี่ยอะไรเงี้ย
ที่มีหัวสองสีอะ
เดี๋ยวขอพิจารณาก่อนเดี๋ยวพิจารณากันก่อน
ผมก็เลย ได้ครับลุง
เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวให้บินช่วย
มันเหมือนโดนแซะมากกว่าเนี่ย
ตัดสิน ว่ายังไงให้ไปรวมเสียงกันดิเดี๋ยวไปคุยกันมา
ได้พี่ได้เสียดายเกินพี่
ไอ้บูมไปช่วยกันตัดสินคนละโหวตคนละหนึ่งเสียงเดี๋ยวว่าไอ้เท้าตีนเถี่ยมอะมึงมองไง ให้
ผมให้ผิดอยู่แล้วพี่
ถ้ามันมีหลายเสียงก็ตามนั้น กูมองว่าเฉยๆอ่ะถ้าคนอื่นมองว่าผิดก็ผิดอ่ะนะสี่เสียงอ่ะ กูมองว่าเฉยไอ้บูมบอกว่าผิดไอ้เป๊ปว่าไง
ผมเห็นว่าผิดครับ
อ่ะ ไอ้โชว์ผิดเปล่า
ว่าครับพี่
ผิดใช่ไหม
หมายถึงเคส
ตีนเขี่ย
ไอ ผิดครับพี่ผมไม่ผิด
เออ ก็กูก็สู้ไม่ได้แล้วก็ตามนั้น ตัดสินผิดไปเลย แต่สำหรับกูมองว่าเฉยๆอ่ะ
ครับเดี๋ยวผมชี้แจงเหตุผลเข้าไปแล้วกันครับ
อ่ะ ใช่รายการมันดีรายการน่ะดีอยู่แล้วคือต้องบอกว่ารายการเนี่ยมันจัดมาเห็นปะ ทุกคนได้มาแบบมาดูกันอีกครั้งมาตามเชียร์กันอีกครั้งแก๊งที่เรารักมาตามกันมีแต่แก๊งใหญ่ๆมาลงเอ้ยทีมนี้ทีมรักได้มากลับมาดูกันกลับมาเจอหน้ากันใหม่ได้มีการพูดคุยกันมันรันอะมันรันวงการอะ มันคือการรันนะครับ มันคือการรันที่ดีที่ดีมากๆแต่ละคนสตรีมเมอร์ หลายๆแก๊งแฟนแก๊งทีมอื่นมาให้กำลังใจกัน อาจจะมีตัวที่ รอเสียมรอก็เป็นอะไรที่ผมมองว่ามันก็สนุกนะหมายถึง กีฬามันก็ต้องมีบ้างอ่ะมีบ้างแบบมีหยอกล้อกันมีแซวกันขำๆอะไรประมาณเนี้ยผมว่า มันคือความสนุกของไก่คนหนึ่งหลายประเภทอะนะมีหลายประเภทที่เชียร์มันก็คือสีสันนะอย่าไปคิดแต่ว่าถ้ามันแซะที่มันแรงเกินไปก็ช่วยกันอะแค่นั้นนะอะไรที่มันคิดว่ามันลามปามไปหรือว่าอะไรก็ช่วยกันนะ ผมมองว่าแฟนคลับ SMD น่ารักกับเรานะ แฟนคลับ ตอสเพราะตอสมันก็อยู่กับเราเราก็เคยไปอยู่กับตอสผมมองว่าเขาน่ารักกับเราแฟนคลับ SD ผมว่า ไม่มีอ่ะ มีอาจจะมือที่สามมาปั่นหัวนู่นนี่นั่นแหละแต่อย่าไปซีเรียสเลย นะครับ แฟนคลับ LK ก็น่ารักน่ารัก LK ยังมาให้กำลังใจเลย ใช่น้องๆน้องๆทำน้องๆคือน้องๆเต็มที่หมดทุกคนแล้ว มาทรงมาซ้อมไม่เคยขาดมาตอนกี่โมงก็มา ไม่เคยขาดตั้งใจกันทุกคนครับตั้งใจกันหมด อยู่เฉยๆก็ไปซ้อมเทรนนิ่งกันนู่นนี่นั่นกันเต็มที่กันหมดแล้วก็ที่เหลือก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับรอบหน้าเป็นยังไงไม่รู้ เป็นไงไม่รู้นะแต่ที่ผมบอก เดี๋ยวผมจะถามให้ทุกคนไม่ต้องไปถามแล้วกันเอางี้เนี่ยว่าเวทจะแข่งต่อไหมทุกคนไม่ต้องไปถามแค่ให้เป็นกำลังใจน้องๆก็พอเดี๋ยวผมจะถามให้เอง แต่จะไม่มาบอกนะ แต่แค่อย่าไปกดดันว่าเฮ้ยเวทลงแข่งต่อดิเวทลงแข่งต่อไม่เอาแบบนั้นนะครับ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตอะไม่รู้ว่าวันนั้นจะเป็นยังไง แต่เรามี meeting กันอยู่แล้ว JK อะที่สองก็เท่แล้วที่สองอะ ที่สองก็เท่แล้วนะเว้ย ร่าง POE เหรอ ไม่ผมก็ตื่นมาซ้อมกับน้องปกติ อาจจะมีมาสายบ้างนิดๆหน่อยๆ ต่อให้ไม่ร่าง POE ผมก็มาสายอยู่ดีเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาตื่นของผมไง
พีเอส คุยพีเอสอดีตสำคัญมากเลย
ว่าไงน้อง ให้กูไปเสียนะ
เป็นเสียงแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค ปิดละ แป๊บนึงนะเช็คก่อน อ๋อแป๊บนึงนะ ได้ได้ได้ ก็ขอดูได้ อืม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  อืม แต่กูลืมเปิดหมอกอันที่สองอะอย่างเลื้อนอะแต่รู้ป่ะ ที่สามอะไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย ที่สองก็เฟี้ยว ใจของเรา ได้เรื่องราว โดนล้อที่สองผมไม่อายนะโอ้ยมีใครล้อหรอกไม่มีใครล้อหรอกครับ ไม่มีใครล้อหรอกใครจะล้อวะเหี้ยปล่อยเขาล้อเยอะ ใครล้ออ่ะเจ็บไปได้มันเก่งอะดิ ต้องยอมมาดิ มันแบบ ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันก็แบบเอาเลยอ่ะ อยู่ดีมันก็เอาเลยอ่ะ ตอนที่ผมซ้อมกับเขาอะรู้ป่ะผมตบเขายับยู่ยี่เลยเว้ยไอ้เหี้ยตบยับแบบยับชิบหายอะไอ้เหี้ยแบบผมจำได้เว้ยว่าซ้อมกับเขาอะผมได้ไม่นานอะทุกคนก็น่าจะเห็นนะที่ชนะเยอะมากอะแล้วอยู่ดีแบบ แม่ง เปลี่ยนเปลี่ยนแบบเป็นอีกแก๊งหนึ่งอะ โดยที่เวลาแบบ3-4 วันอะ คือมันเปลี่ยนไปเลยอะ อ๋อหรือว่ามันไม่ใช่ชุดแข่งของเขาแล้วเขาจะซ้อมทำไมอะถ้าไม่ใช่ชุดแข่งของเขานี่แหละประเด็น อาจจะมาเอามันหลอกเหรอ ไอ้เหี้ยเป็นไปได้อาจเอาจะมาหลอกอ่ะ อาจจะเอามาหลอกอ่ะ อะไรนะ แพ้ดิรอเหี้ยอะไรอ่ะไม่มีมึงอ่ะมันไม่มีมึงอ่ะเด้ ไม่ตอนแรกกูคุยไว้อยู่ว่ากูจะเอาไอ้ทักลี่มาลงให้แบบมันเล่นตัวละครกูอะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยทักลี่ มันออกไม่ออกจากโรงพยาบาลนะดิสัตว์ ไม่ให้มันแก้ตัวกูได้หมายถึงให้มันมา setting ตัวกูอะมันเคยทำให้กูอยู่แบบแทงร้อยหลา แทงร้อยหลาไอ้เหี้ย เออ กลับไปเล่นรัดดีกว่าบ๊อบ อืม แต่ขี้เกียจเล่นแล้วรัดอะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมีกลับไปรันเมืองหลักเลยนะน้อง เอาตัวมึง เอาตัวมึงไปนี่คือแก๊งมึงจะแตกมาเลยทีเนี้ย เออเจ๋ง รู้ป่ะแชทผมมาฝันร้ายหลายแบบผมคิดว่าที่ผมคิดว่าผมอ่ะ ผมเคยคิดนะว่าผมถึงรอบชิงอ่ะผมจะแพ้เอเไปที่ผมตั้งเป้าไว้นะถึงรอบชิงอ่ะเพราะว่าเอเซ้อมกับเราบ่อยมากอาจจะเจอเอผมอาจจะไอ้นี่เหมือนกัน แต่เสียไม่ได้ได้แม่งเหนือความคาดหมายที่เฮี้ยแม่งสุดยอดมาก แล้วเวทจะออกจริงไหม ไอ้เวทบอกออกแก๊งเหรอใช่เหรอ ตอนไหนเนี่ย มันเคยพูดเหรอไม่ใช่ มันเคยพูดว่าถ้ามันจะออกแก๊งอ่ะมันคือมันเลิกเล่น FiveM ปัดในพัดหรือเปล่า